โทษของความเมาในอำนาจ เมื่อพระเถระกล่าวประวัติของเปรตผู้เป็นญาติของตน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่แต่เพียงญาติของท่าน แม้ตัวท่านก็เคยเกิดเป็นเปรตมาแล้ว จึงทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ครั้งเมื่อเป็นพระเถระเกิดเป็นพระราชโอรส เสวยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันน่าพอใจ เสด็จเที่ยวไปเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นามว่าสุเนตะ พระราชโอรสลงจากคอช้าง เอาบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุบทิ้งด้วยความเมามันในอำนาจ เป็นพระราชโอรส ตายไปตกนรก เมื่อพ้นนรกมาเกิดเป็นเปรต